กราบสวัสดีครับผมวันนี้อยู่ในเกม GTA San Real Life กันอีกเช่นเคยนะครับผมอยู่ในช่อง Morgan Channel นะครับผม คลิปนี้ก็อยู่กับเจ้าโจคนเดิมนะครับที่ไม่เดิมก็คือเปลี่ยนเสื้อใหม่นะฮะก็ ไปก็ไม่ต้องไปสนใจหรอกผมจะบอกว่าเนี่ย วันเนี้ยผมจะพาเจ้าโจนะฮะไปซื้อรถกันนะฮะไปซื้อรถคันใหม่แต่ว่าไม่ใช่รถยนต์นะจะเป็นรถมอเตอร์ไซค์นะครับผม เป็นรถมอเตอร์ไซค์ X Max มั้งเท่าที่จำได้นะเพราะว่า เราจะพาเจ้าโจเนี่ยไปดูมอเตอร์ไซค์ X Max กันนะไม่รู้ว่าร้านขายรถเขาจะมีหรือเปล่าเนาะแต่ว่า ไปเดี๋ยวเราจะพาเจ้าโจไป ซื้อรถกันเนาะอย่างแรกเราก็ต้องขับ อะไรวะ GT 35ป่ะวะขับ GT 35ไปเนาะ ไปเลยเจ้าโจ เด้ GT 35อันนี้ก็เป็นรถยนต์ของเจ้าโจเองเนาะ ทุกคนอาจจะสงสัยว่าแฟนหายไปไหนเนาะอ๋อพอดีมิวเขาไปทำงานนะครับผม เหลือเจ้าโจคนเดียวนะที่เฝ้าบ้านแต่ว่าเจ้าโจก็จะ ไปซื้อรถคันใหม่นะเพื่อให้แบบมันสะดวกสบายยิ่งขึ้นเนาะเราจะได้ไม่ต้องใช้รถยนต์ตลอดเนาะ เราไปไหนเราก็ขับมอไซค์ได้ถูกปะเราก็ อย่างนี้เลยแล้วกัน ไปซื้อรถ เดี๋ยว อุ้ยอะไรเนี่ย มันชอบบั๊กนะครับผม ไอเนี้ย มันเป็นตลอดเลยเวลาผมเล่นเวลาผมขับรถหรือว่าอะไรพวกเนี้ยมันจะแบบ ยังไงอะ เขาเรียกว่า คือมันขับรถไม่ได้อะประมาณนั้นนะ ก็ต้องไปสนใจนะครับผมแต่ถ้ามันหลุดก็ต้องขออภัยด้วยนะเพราะว่า เขาเรียกว่าอะไรอะผมลงม็อดรถไว้เยอะมากเว้ย คือผมลงไว้เยอะมากอะมันก็เลยแบบผมกลัวมันจะหลุดมากเลยเว้ย ก็ไม่เป็นไรโอ้ยรถชนมันเริ่มไม่เป็นแล้วไรละ มึงก็อย่ามาชนกูกลับดิ เดี๋ยวเรามาผิดทางปะวะ ใช่เรามาผิดทางเราต้องไปทางนี้นะครับผม ย้อนสอนไปเลยละกันช่างแม่งละเลี้ยวลงเลี้ยวไล่หาอะไรก็ตามนั้น โอ้ยกระตุกกระตุก เราก็จะไปร้านขายรถที่เดิมนะฮะก็ รถเยอะเนาะ เดี๋ยวเราต้องขับตามเลนสิ เราต้องเล่นแบบเลี้ยวไลท์เนาะโอเค ขับเร็วๆดิพี่ เดี๋ยวช้อนหน้าแกงหรอก ไฟแดงไฟแดงไฟแดง เดี๋ยว โอเคเรากลับแม่งตรงนั้นเลย จุดๆนี่ อีกแล้วเป็นอย่างนี้อีกแล้ว เดี๋ยว เชดอย่างเฟี้ยวอะท่านผู้ชมดู มุมมองอย่างเงี้ยผมชอบมาก อันนี้ก็จะเป็นม็อดนะใช่ปะแป๊บนึงนะผมขอปรับมุมกล้องให้มันดีกว่านี้ก่อน โอเค นั่นแหละมุมกล้องเงี้ยผมชอบ มัน คือภาพมันอาจจะดูไม่สวยแต่ว่าก็ ขอโทษเนาะมันก็เกมเก่าแล้วเนาะ แต่ผมก็ยังชอบนะ เราจะติดต่อเขาเนาะ โอเค เฮียครับเฮียครับเปิดประตูหน่อยครับผมจะมาซื้อมอไซค์ครับผมมีมอไซค์ขายไหมครับ ว่าไงน้องน้องจะมาติดต่อซื้อรถใช่ไหมเอาวันนี้จะเอารถอะไรล่ะ อ๋อจะมาติดต่อซื้อรถมอเตอร์ไซค์ครับผม เฮียมีขายไหมครับถ้าเฮียมีขายก็เฮียพาผมไปดูหน่อยได้ไหมครับ ได้ เดี๋ยวฉันขอเตรียมแป๊บนึงนะเตรียมตัวแป๊บได้ครับ อ้าวเฮีย พาผมไปดูรถหน่อยดิ ตามมาเลยนะน้องคือรถเนี่ยจะจอดอยู่แถวๆหลังโชว์รูมเลยนะ ถ้างั้นน้องเดินนำไปก่อนเลย เฮ้ยครับ อ้าวเฮียรีบตามมาดิ ได้ อุ้ยจะย่อทำไม เฮียจริงๆเนี่ยมอไซค์อ่ะมันมีขายเยอะไหม จริงๆมันก็เยอะนะแต่ว่าไม่รู้ว่าขายออกไปบ้างหรือเปล่าเนาะแต่ว่าเดี๋ยวเฮียจะพาไปดูเองเนาะโอเคครับเฮีย อ่ะน้องเนี่ยแหละเหลือแค่คันนี้คันเดียวเนี่ยน้องจะเอาปะล่ะเอ้ยเนี่ยนี่แหละเฮียคันนี้แหละผมตามหาอยู่เนี่ย X Max ใช่ป่ะเฮียใช่แล้ว X Max เนี่ยผมอยากได้คันนี้พอดีอ่ะผมเอาคันนี้เลยผมจองนะเฮียเห็นป่ะ ได้ คันนี้ก็ประมาณ 700,000 บาทนะขายให้ถูกๆเลยโอเค งั้นน้องต้องไปเซ็นชื่อกับเฮียข้างในนะมาตามเฮียมาเฮียก็เดินเร็วๆสิโอเคครับเดี๋ยวเราเข้าไปเซ็นชื่อกับเฮียกันเลยนะครับ โอเค เฮียเดินเร็วๆคันเนี้ยมันราคาก็จริงๆมันก็แพงนะแต่ว่ามันเหลือคันสุดท้ายแล้วก็ไปปล่อยให้ไปเนาะ ได้ครับได้ครับเฮีย เอาล่ะโอเคครับเดี๋ยวผมเซ็นชื่อจ่ายตังค์เรียบร้อยแล้วนะเดี๋ยวเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะรีบเอาไปส่งให้นะฮะเขาให้เรากลับก่อนเลยนะฮะเดี๋ยวเขาจะเอารถตามมาให้เนาะ แต่เดี๋ยวเรากลับไปรอที่บ้านเลยก็ได้เราจะไปเคลียร์พื้นที่ด้วย โอเคไป อู้วันนี้รถเริ่มน้อยละ อย่างว่าแหละมันเย็นแล้วเนาะ15 นาฬิกา โอ้ครับครับครับ เซียนรถ ครับ เอ้ย อีกแล้ว เฮีย จบ เนี่ยมันเป็นอย่างนี้อีกแล้วผมต้องขอโทษด้วยนะครับผมกูเริ่มหัวร้อนแล้วนะ รถเหี้ย โอเคครับ ขับไปเลย มัน รถมันเร็วเนาะก็ หัวล้าน เอ้ยมึงอย่าคว่ำมึงอย่าคว่ำสัตว์นี่ เอาซะหัวร้อนเลยแค่ขับรถไปซื้อรถ ขออภัยในคำหยาบด้วยนะครับผม ไปเรากลับเข้าบ้าน ไปเดี๋ยวเรามารอรถเนาะที่บ้านเลย อ้าวเฮ้ยทุกคนนี่รถมาแล้วโอ้โหเฮ้ยพี่รถมอไซค์เนี่ยผมชอบมากเลยนะเนี่ยพี่รู้ตัวปะเนี่ย น้องเนี่ยเดี๋ยวน้องก็เอารถลงเองด้วยนะพี่ขี้เกียจกดเอารถลงละน้องจัดการเองเลยโอเคปะ ได้ครับได้ครับพี่ได้ โอ้โหรถสวยมากเดี๋ยวเราต้องเอารถลงก่อนเนาะ ไปเดี๋ยวเราเอารถลง โอเค เราปล่อยรถลงก่อน อะไรอะ โอเคเราเอารถ เราเอาไอ้นี่และเขาเรียกว่าอะไรวะ เขาเรียกว่าไอเนี้ย ไอตัวสไลด์อะเราเอาลงเรียบร้อยละ พี่รถจะเฟี้ยวเอาเฮ้ยพี่มึงมาขึ้นรถกูทำไมเนี้ย ลงไป เออพี่ขอโทษนะน้อง ที่พี่ไปขึ้นรถน้องพอดีรถมันเท่อะพี่เลยอยากขับ พี่ไม่เป็นไรงั้นขอบคุณพี่มากนะครับไม่เป็นไรน้องไม่เป็นไรน้อง โหดูดิพี่เขาเอารถมาส่งถึงที่เลยอะท่านผู้ชมถ้าใครอยากซื้อรถก็ไปติดต่อร้านพี่เขาได้เลยนะส่งได้ทั่วประเทศใช่ไหมพี่ อ๋อใช่น้องใช่น้องโอเคเดี๋ยว ผมขอตัวไปขับรถเล่นก่อนนะได้น้องได้น้อง เชรถอย่างเฟี้ยวอะ รถเฟี้ยวรถเฟี้ยวอีรถแรงด้วย โห ดีอะเนี่ยร้านรถคันนี้เอ้ยไม่ใช่ดิ โชว์รูมรถแบบเนี้ยเขาเอารถมาส่งให้เราทุกที่เลยเนาะ นั่นแหละ สำหรับวันนี้เนี่ยก็น่าจะมีแค่นี้เนาะมาซื้อรถมอไซค์อย่างเดียวนะครับผม เราไปหาที่จอดสวยๆดีกว่า โอ้รถบินได้ โอ้ยเผื่อยิง โอเคงั้นเราก็พอแค่นี้แล้วกันเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับถ้าใครอยากดู GTA San Real Life ของผมต่อก็คอมเมนต์ด้านล่างคลิปได้เลยนะครับอยากให้เจ้าโจทำอาชีพอะไรหรือว่าซื้ออะไรหรือว่าทำอะไรก็บอกได้เลยนะครับผมเจ้าโจมันทำงานได้ทุกอย่างเนาะทำงานจนมึงซื้อมอไซค์ได้อะซื้อรถได้ด้วย สำหรับคลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดแล้วก็อย่าพลาดอันนี้เลยนะครับก็คือกดกระดิ่งนะครับผม จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่จากเจ้าโจนะครับผมแต่ตอนเนี้ย นี่มัน ค่ำแล้วนี่หว่าต้องไปรับมิวอีกเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย ไปรับแฟนดิ เจ้าปัญหา กลับบ้านเองไม่เป็น กูต้องไปรับมึงอีก ไอ้เหี้ย ยื้อ